ดีครับ เอ่อถามว่ากลุ่มออมทรัพย์นักพัฒนา ดีอย่างไรเหรอครับ ก็ในในความคิดของผมนะ ผมว่า เอ่อมันก็เป็นการรวม รวมกันเพื่อช่วยเหลือกันนะครับ ก็คือว่าเราก็เอาทุน ของแต่ละคนมาแล้วก็มาออมเงินกันในนี้นะฮะ เสร็จแล้วเงินที่ออมได้เนี่ยเราก็ได้นำมาช่วยเหลือในคน บางกลุ่มหรือบางคนที่เขาอาจจะประสบปัญหาในเรื่องการเงิน หรือว่าบางคนที่อาจจะมีปัญหาในเรื่องสุขภาพนะฮะก็จะได้ เป็นทุนส่วนหนึ่งเพื่อจะเอาไปใช้ในการรักษาสุขภาพตัวเองนะฮะแล้วถามว่าผมได้อะไรได้ผมได้ประโยชน์ ได้ได้ใช้ ประโยชน์อะไรจากในกลุ่มออมทรัพย์บ้างนะฮะ หลักๆแล้วก็คือว่าผมอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ไม่มีเครดิตทางการเงินนะกับที่อื่นนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยกลุ่มออมทรัพย์ก็เลยได้ ผมเลยได้มีโอกาสได้ใช้ เงินทุนจากกลุ่มออมทรัพย์เนี่ยไปใช้ในการ สร้างบ้านนะฮะสร้างบ้านที่หลังที่อยู่ในปัจจุบันนะฮะเพราะว่าโอกาสที่จะไปกู้เงินจากธนาคารเนี่ยรู้สึกเขาจะไม่ค่อยให้นะฮะ นะ ก็เลยตรงนี้ก็ถือว่ากลุ่มออมทรัพย์ได้ช่วยเหลือผมกับครอบครัวนะไว้เป็นอย่างมากเลยในการที่จะทำให้เราได้มีที่อยู่อาศัยที่ มั่นคงถาวรนะฮะ นะก็ ส่วนหนึ่งผมก็เลยต้อง ก็เรียกว่าทำงานทดแทน <laughs> ก็คือว่า ก็เลยตัดสินใจว่า ได้มาช่วยเหลือในการทำงานกลุ่มออมทรัพย์มา ซึ่งก็ได้ช่วยมาทำหลายปีแล้วครับโดยที่ว่าเอา เอาเขาเรียกว่าความรู้หรือความสามารถของตัวเองนะครับที่ที่มีอยู่นะเกี่ยวกับทางด้านเรื่องข้อมูลเรื่องคอมพิวเตอร์เรื่องเว็บไซต์เรื่องสายทางด้านนี้นะฮะก็ได้มาช่วยทำระบบ ระบบสมาชิกระบบทำเว็บไซต์ให้กับทางกลุ่มออมทรัพย์เพื่อจะได้เผยแพร่ข่าวสารนะฮะก็ช่วยกันดูแลในเรื่องของ Facebook นะฮะแล้วก็ เป็นกรรมการกลุ่มออมทรัพย์มาก็หลายหลายปีแล้วฮะก็ได้เห็นพัฒนาการหลายๆอย่างนะครับซึ่งก็คาดว่า กลุ่มออมทรัพย์ก็คงสามารถที่จะอยู่ช่วย พวกเราสมาชิกนะกันน่าจะได้น่าจะ ช่วยกันไปได้ตลอดนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าใครที่มีปัญหา ไม่ว่าจะเรื่องอะไรนะครับที่สมาชิกที่สมาชิกที่มีปัญหาและกลุ่มออมทรัพย์ น่าจะช่วยได้นะฮะ ก็ลองมีปัญหาก็ลองปรึกษาพูดคุยเข้ามาครับปรึกษามาทางกรรมการก็ได้หรือว่าทางช่องทางของ Facebook ของกลุ่มออมทรัพย์ก็ได้นะครับนะครับ ครับหวังว่าคงจะได้เจอกันอีกใน ประชุมกรรมการประชุมใหญ่ครั้งต่อไปนะครับครับสวัสดีครับ